เติมเกมราคาถูกต้องที่ OverTopup ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลง โปรดติดต่อสอบถามได้ที่ Line หรือ Facebook โดยตรง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้ผมจะมาไกด์ดันเจียน ตรงนี้ครับ นี่ ดันเจียนแห่ง Guyun ดันเจียนแห่งพร การฟื้นตื่นในฤดูใบไม้ผลิ ระดับที่ 6 ครับ ระดับที่เลเวล 90 ดันนี้มีอะไรดีบ้างก็คือ 1 เป็นเซต ความเสียหายหิน นะ ตอนนี้หนิงกวงกำลัง fever ยังไงก็ต้องใส่ 2 เซต 2 ชิ้นที่มาจากดันนี้กับ ตัวนี้นะครับ เป็นเซตเสริมประสิทธิภาพโล่ ก็เป็นเซต ประจำของโนเอล เดี๋ยวมาดูว่าเล่นยังไงนะครับ เข้าไปเลย ดันเจียนนี้ request ตรงสายคือควรจะมีสายฟ้านะครับ แต่ว่าทีมที่ผมใช้จะไม่มีสายฟ้า ทีมนี้เลย ข้อห้ามนะครับ ข้อห้ามคือ ถ้าเกิดปฏิกิริยานำไฟฟ้า จะปล่อยระเบิดพลังงานสร้างความเสียหายกับศัตรูโดยรอบ ก็คือเอาไฟฟ้ามาจะง่ายมาก แล้วถ้าเกิดปฏิกิริยาละลาย จะโดนโจมตีด้วยระเบิดแรงสูงนะครับ ระเหยก็เช่นกัน พูดง่ายคือห้ามเอาไฟมาใช้ ถ้าคุณใช้ไฟคุณจะเจ็บมาก แล้วถ้าระวังตัวไม่พอคุณจะตาย เริ่มต้นมามันจะมีรูนการ์ดแบบตัวที่บินได้อยู่ตรงกลาง แล้วก็ซ้ายขวาเป็นตัวกีกี้ รูนการ์ดเนี่ย พอมันลอยมาเรายิงจุดอ่อนมันให้มันร่วง เสร็จแล้วก็ตีตามปกติครับ แล้วก็ให้จำไว้อย่างหนึ่งว่าคุณจะโดนการโจมตีจากรูนการ์ดไม่ได้ เพราะว่ามันโจมตีแรงมาก โดยเฉพาะถ้าพุ่งทิ่มทีเดียวตายเลย นะครับ พอฆ่ารูนการ์ดเสร็จปุ๊บของจริงจะมา จะเป็นอบิสเมดน้ำแข็ง2ตัวนะครับ มันจะสู้ยากเพราะว่าอบิสเมดน้ำแข็งเนี่ยเกราะมันเป็นน้ำแข็ง ถ้าเราปลดด้วยไฟมันจะง่ายมาก แต่ถ้าคุณฝืนปลดด้วยไฟเนี่ย คุณจะเจ็บ เจ็บจากอะไร เจ็บจากการที่โดนห้องมันลงโทษ นะครับ ปกติต้องใช้สายฟ้า ซึ่งมันจะปลดช้าหน่อย แต่มันจะปลดได้ แต่ว่า ผม ไม่ได้ผมจริงๆผมก็มีฟิตนะ มีตัวสายฟ้านะครับ แต่ว่า ผมจะจงใจปลดด้วยการใช้คลี แต่ว่าผมจะเอาโล่เดียวหน้ามาช่วย นะครับ ก็เป็นไกด์นั่นแหละครับ จริงๆ ถ้าคุณผ่านด้วยสายฟ้าจะง่ายกว่านี้
捕まえたにゃ。
ふんはっいやはっいやふんいやたっほっはっ隙を見せるのはほんの一瞬だ。たっはっへい。
เนี่ยอย่าโดนนะครับ ถ้าพวกนี้คือทีเดียวตายเลย
いやたっ
捕まえたにゃ。
はっはっいやいや、痛いから我慢しろよ。はっはっ兵器しふった
เอาละ ตอนนี้เป็นตัวนี้แล้วครับ อันนี้ผมจะใช้โล่มาประคองนะครับ มาประคองไม่ให้คลีเจ็บมาก
ボンボン爆弾。
風だ。
พอมันโหมเป็นไฟแล้ว คราวนี้ก็
だっただ。出発。
止水の矢。
ディオナの特製。
たたやはっふんはっ
เราต้องการแค่ไฟโหมครับ นิดๆหน่อยๆ
はっ兵器神速。
เพื่อให้มันสำเร็จต้องระวังตายนะครับ ในช่วงไฟโหมเนี่ย ตอนที่เวนติ อัลติเมทนะครับ ที่ผมใช้เมื่อกี้ ฟ้าจะผ่าตลอดเวลานะครับ ถ้าเกิดว่าตัวไหนมันเลือดเริ่มน้อยเนี่ย คุณสลับตัว สลับเอาอีกตัวมารับ damage สลับเอาตัวมารับ damage นะครับ ก็จะผ่านไปได้นะครับ แล้วก็โล่เดียวหน้าพยายาม activate อย่าให้ขาด แต่ถ้าเอาจริงๆนะครับ เอาตัวสายฟ้ามาจะง่ายกว่านี้เยอะครับ อันนี้ผมเอาคลีมา
兵器神速。
เดี๋ยวผมจะสู้อีกรอบนะครับ รอบนี้ผมจะเอาคลีออก แล้วก็เอาตัวสายฟ้าเข้ามาอย่างที่ควรจะเป็น
あなたの運命はすでに。
断罪の名に。
はっふんふっはっはっふんやはっや
あた
たたふっやはっふんや
高所決イオナの特製。
た
姿を見せ。
はっふんふっ
高所決
黒き翼よ、昼夜を切り裂きなさい。
はっさてはっや兵器
風だ。走るより飛ぶ方が早いよ。
はっ、隙を見せるのはほんの一瞬だ。
またか。
はっ、
答えなさい。
足元に気をつけて。逃げようなんて思わないでよね。
やふんほっふん。
断罪の名において。
高所決
たいやはっはっちゃ兵器はっはっはった
反省しなさい、酔っ払いさん。
たほっ、逃げられるかな。
またか。
一緒に遊ぼうよ。逃げようなんて思わないでよね。
捕まえたにゃ。
お嬢様の。
ほっはっはっはっいやふん。
อันนี้คือผ่านแบบใช้ตัวคีย์และตัวสายฟ้า มันก็จะ บาดเจ็บน้อยหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าตัวสายฟ้าที่เราเอามามันเลเวลน้อยนะครับ มันไม่ทนมือทนเท้า ก็ต้อง เล่นดีๆครับ ไม่งั้นมันตายง่ายมากครับ ด่านนี้ ดันเจียนนี้ตายง่ายมาก โอเค งั้นก็ ขอบคุณที่ตามชมกันนะครับ สำหรับไกด์ดันเจียนนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เติมเกมราคาถูกต้องที่ OverTopup ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลง โปรดติดต่อสอบถามได้ที่ Line หรือ Facebook โดยตรง